ปัญหาหรือไงไม่ใช่หรอก แต่ว่าคำถามใดที่เราสามารถให้คำตอบได้
อืม
หน้าที่ของเราก็คือเราก็ต้องบอกกล่าวไป เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันกะตะมะอิลมัน
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ใครก็ตามที่เขาปกปิดหรือปิดบังความรู้เอาไว้คือรู้สามารถที่จะชี้แจงบอกกล่าวได้เนี่ยนะ
ครับ
แต่ว่าเขาไม่บอกถ้าเขาปกปิดมันไว้เนี่ยนบีก็บอกว่าอุลีมะยามันกิยามะติบิลิยามินมินนาร์
อืม
เขาจะถูกสวมบังเหียน จากไฟนรกวันนู้นไปวันกิยามัตนะจะถูกสวมบังเหียนไฟ
ครับ
เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือเราบอกแต่การบอกเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่า จะบอกเลยจากขอบเขตของของหลักเกณฑ์หลักการของศาสนาไป
ครับ
เพราะอันเนื่องมาจากว่าหลักเกณฑ์หลักการของศาสนามันมีกรอบมีขอบเขตอยู่
อืม
แล้วมันก็มีหลักเกณฑ์ทางวิชาการกำกับอยู่เพราะงั้นมันก็จะอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ แล้วก็ทางของศาสนาและวิชาการ มันก็จะต้องว่าไปตามนั้น
ครับ
เป็นไปตามนั้น ยกเว้นบางเรื่องเนี่ยอาจารย์รอชิดีนมันเป็นปัญหาใหม่
อืม
เป็นปัญหาร่วมสมัย
ครับ
ที่ไม่มีนักวิชาการคนใดเขา ได้วิเคราะห์ได้วินิจฉัยกันมาก่อนอันนี้มันก็เป็นเรื่องหนักหน่อย
อืม ครับ
เพราะว่าเราเองก็ต้องพยายามหาคำตอบให้แก่พี่น้องละหรืออย่างบางเรื่องเนี่ยนะ อุลามะในต่างแดนเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยที่เราเรียกว่าพวกกิบาร์อุลามะ
ครับ ครับ
บรรดาอุลามะในที่ต่างๆอุลามะนี่ไม่ใช่มีที่ซาอุดีอย่างเดียวนะ
ครับมีทั่วโลกแหละ
ไม่ว่าจะเป็นอุลามะจากที่ไหนที่ไหนก็ตามของอียิปต์เขาก็มี ที่ไหนแต่ที่ไหนเขาก็มีบางเรื่องเนี่ยอาจารย์รอชิดิน
ครับ
มันเป็นการกระทำเป็นพฤติกรรมของคนบ้านเราที่
อืม
บรรดาอุลามะเหล่านั้นเนี่ยเขาไม่ได้รู้เรื่อง
ครับ
แล้วก็เขาไม่ได้เคยฟัตวาไว้
อืม
ปัญหาอย่างนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยถามว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทายผู้รู้ครูอาจารย์ในเมืองไทย
ครับ
ที่จะต้องหาคำตอบให้กับพี่น้องประชาชนว่ามันถูกหรือมันผิดอย่างไร
อืม
ใช่ไหมล่ะ
คือเรียกได้ว่าผู้รู้เนี่ยเป็นผู้ที่จะต้องหาสิ่งที่เป็นเรื่องราวของศาสนาเนี่ยให้กับพี่น้องให้กับประชาชน
คือเวลามีปัญหาใดๆเนี่ยอาจารย์รอชิดินส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาเนี่ยเราเคยสัมผัสมาแล้ว
ครับ
แล้วเราก็เคยอ่านคำวินิจฉัยของบรรดาอุลามะมาก่อนแล้วเพราะงั้นเราก็สามารถที่จะให้คำตอบในเรื่องนี้ได้อ่าเพราะว่าเราเคยผ่าน
อืม ครับ นั้นๆได้อืม ผ่าน
หรือเราเคยเรียนเราเคยอ่านเราเคยได้ยินได้ฟังคำฟัตวามาแล้วเนี่ย
หลักอืม ครับ
เราก็สามารถที่จะได้ให้คำตอบในเรื่องนั้นๆได้แต่ถ้าหากว่ามันเป็นปัญหาใหม่แล้วเราไม่เคย
อืม
พบไม่เคยเห็นว่าอุลามะคนไหนเขาพูดจาบอกกล่าว
เอาไว้เลยอืม
อะไรไว้เนี่ยอืมแล้วก็จะทำอย่างไง
ครับ
อ่าแล้วถามว่าอ้าวแล้วก็คำตอบมันก็ต้องมีในสังคมของเราเนี่ยแล้วใครจะเป็นผู้ให้คำตอบล่ะ
อืม ครับ
ก็เป็นปัญหามันเกิดในบ้านเรา อย่างเช่นเนี่ยอาจารย์รอชิดีน พอหญิงชายคู่หนึ่งเนี่ยเขารักใคร่ชอบพอกัน
ครับ
ต้องการเป็นสามีภรรยากันแต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยอยู่กันคนละศาสนา
อืม
ปัญหาว่าพอจะเป็นผัวเมียกันแล้วจะทำยังไงนี่ก็ศาสนาเธอนี่ก็ศาสนาฉัน
ครับ
เอายังไงมันเอามันทั้งสองศาสนาเลย
อืม
บางคนเนี่ยนะบางคู่เนี่ยนะก็ไปผูกข้อไม้ข้อมือก่อนทำตามพิธีกรรมของเขาก่อน
ครับ
หรือไปโบสถ์ไปอะไรต่ออะไรเอาไปกับเขาก่อนพอไปกับเขาก่อนแล้วก็มาสุดท้ายก็มาทำพิธีนิกะห์
อืม
ในศาสนาอิสลาม
ครับ
เนี่ยคำถามอย่างเนี้ยเราถามว่ามันซ้อที่ศาสนาไหนอาจารย์รอชิดีน
อืม
มันซ้อศาสนาไหน
ครับ
เพราะว่าเอามันทุกศาสนาเลย
อืมทุกศาเพราะว่าเขาจะใช้คำพูดว่าทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดี
เห็นไหม
ก็ <laughs> เอาทั้งหมดเลย
ก็ ก็เอาทั้งหมดก็คือไงล่ะไอ้ความรักเนี่ย
เออ
มันมันรักกันได้แต่ศาสนาเนี่ยไม่ยอมที่จะ
มัน อืม
เองก็ไม่ยอมข้าข้าก็ไม่ยอมเองก็เองเป็นมุสลิมเอาเอาเอาสมมุติว่าข้าเป็นพุทธสมมุติอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับ
ศาสนาเพราะงั้นทางญาติพี่น้องของฝ่ายหญิงก็ไม่ยอม
อืม
ว่าไม่ได้ยังไงก็ต้องทำพิธีตามศาสนาพุทธเขาก็ถือศาสนาเขาเป็นสำคัญ
ครับ
เพราะงั้นก็เลยเราก็เลยเห็นเนี่ยบางคู่เนี่ยไปทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมืออย่างกับเขาก่อน
อืม
ใช่ป่ะ
ครับ
เอาเสร็จแล้วก็มานิกะ เอาอย่างเงี้ยมันจะซ้อศาสนาไหนมันจะซ้อตามศาสนาพุทธหรือมันจะซ้อตามศาสนา
อืม
อิสลาม
ครับไอ้ของเราเนี่ยมันไม่ซ้อแน่นอนแหละ
อืม ฮะ
อืม
คือมันจะซ้อยังไงอ่ะ มันจะซ้อได้ยังไงก็ไอตอนไปทำพิธี กับเขาทางซีกฝั่งขนู้นเนี่ยมันเหลือสภาพความเป็นมุสลิมไหม
อืม
เนี่ยเราพยายามเรายอมที่จะเอาศาสนาเราไปขายเพื่อที่จะให้ได้มาตามที่เขาต้องการหรือตามที่เรายอมยินยอมเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ
เพราะงั้นปัญหาอย่างนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องให้คำตอบ
อืม
แก่บรรดาผู้คนว่ามันได้ไม่ได้เอ๊ะซอไม่ซอ ยังไงอะไรยังไงหรือพิธีกรรมในการนิกะห์ที่มันพ่วงมาพรุงพรังเนี่ยว่าคนอื่นเนี่ยอุลามะ
ครับ
ในต่างแดนเนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวกับพิธีกรรมพิธีกรรมเพราะอะไรเพราะมันเป็นประเพณี ศาสนา
ครับ
ในบ้านในเมืองเราศาสนาอื่นนะแต่มันก็เอามาทำในบ้านในเมืองเราด้วย
อืม
อ่ามีขันหมากเอกขันหมากโท
ขันหมากโทอืม
มีต้นกล้วยมีต้นอ้อยมีประตูป่า
อืม
มีอะไรต่ออะไรอ่ะ
ครับ
โอ้ยเอาของเขามีอะไรแล้วก็ขนเอามาใส่
ครับ
ใช่ไหมว่าปัญหาอย่างเนี้ย ปัญหาอย่างเนี้ยมันเกิดขึ้นเราเนี่ยก็ต้องให้คำตอบกับพี่น้องประชาชนว่ามันถูกหรือมันผิดมันได้หรือมันไม่ได้
อืม
ไม่ใช่เรานิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเขียนไปถามอุลามะเขาก่อนนะแล้วก็ให้อุลามะเขาฟัตวามา
ครับ อืม
อ่าแล้วก็
พอ พอดีละลูกคนหนึ่งก่อน กว่าจะแล้วคำตอบ
ผมถึงบอกว่ามันแปลกนะ
อืม
ผู้รู้ครูอาจารย์บ้านเราหลายคนเนี่ย
ครับ
ไอตอนไปเรียนนะรู้ เรียนกฎเกณฑ์หลักเกณฑ์ว่าอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อย่างนี้เป็นอย่างนั้นเรียนนะรู้แต่เวลากลับมาแล้วเบลอเนี่ยไม่รู้ไม่รู้ใช้ไม่ได้
อืม อืม
จะเอาวิชาความรู้ที่ร่ำเรียนมาเอามาใช้ไม่ได้รอฟัตวากันอย่างเดียวแต่อุลามะเขาฟัตวาว่าไปตามฟัตวาอุลามะเขาไม่ฟัตวาทำไง
อืม ครับ อืม ก็
มา
ก็เป็นอย่างนั้นก็อยู่กันถ้าอย่างนั้นไป ก็คืออย่างที่อาจารย์เคยว่าแหละปิดโรงเรียนแล้วทุกวันนี้ถ้าหากว่าจะเอาแต่ฟัตวาเนี่ยไม่ต้องเรียนแล้วหนังสือหนังสือเนี่ยรู้เรียนภาษาอาหรับอ่านฟัตวากันแล้วก็เอาไปปฏิบัติกันอย่างนั้นเลยฟัตวาตามเขาเอามาปฏิบัติอย่างนั้นอืม
เออ อืม อืม จริงๆเนี่ยฟัตวาเนี่ยไม่ใช่หลักฐานของศาสนาอาจารย์รอชิดีน
ครับ อืม
อย่าไปเข้าใจผิดนะอย่าไปยึดฟัตวาเป็นหลักฐานของศาสนานะ
ครับ
เพราะฟัตวามันก็คือคำคน
อืม
และคำคนคำใครก็ช่างไม่ใช่คำของผู้บัญญัติศาสนา
อืม
แต่หลักฐานที่อยู่ในฟัตวาต่างหากเราเพราะงั้นเราพิจารณาดูซิว่าไอ้ฟัตวาเนี่ยมันมีหลักฐานไหม
ครับ นำหลักฐานจากกุรอานหะดีษไหม
เออเขาอ้างตัวบทหลักฐานอะไรไหม
ครับ
ไม่ใช่ว่าฟัตวาเขาฟัตวามางี้หลักฐานไงกูก็ไม่รู้เหมือนกันกูตามไปก่อนแล้ว
อืม ครับ
นี่ประเภทหลับหูหลับตาตามทั้งทั้งที่ไม่รู้ว่าอะไรคือหลักฐานที่เขาอ้างในฟัตวานั้นๆหลักฐานในฟัตวาต่างหากเราเนี่ยที่ที่จะถูกนำมาพิจารณา
อืม ครับ
ส่วนไอการฟัตวาลดลดโลดลัดลัดนะ
อืม
ที่ไม่ได้อ้างอิงตัวบทหลักฐานเนี่ยเราก็ต้องกองไว้
ครับ
ขอใช้คำนี้จริงๆอ่ะต้องกองไว้เพราะอาจารย์อามัดแกจะใช้บ่อยเนี่ย
อ่า ครับ อืม
อืมมันต้องกองไว้
ครับ
ไม่ใช่เอาคำคนมาถือเป็นหลักฐานของศาสนาเพราะงั้นเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่ณเวลานี้เนี่ยที่ว่าถูกถกเถียงเถียงกันมาหลายเดือนแล้วเนี่ย
บรรทัดฐาน อืม ครับ
ตั้งแต่ก่อนเดือนรอมฎอนอีกมั้ง
อืม
จนกระทั่งมาถึงนี่หมดบวชไปแล้ว
เปลี่ยน อืม
อีดใหญ่ก็ผ่านไปแล้วมันก็ยังยังไม่เลิกรานี่เราก็ถามหาหลักฐาน
ครับ ครับ
เขาบอกว่าเอออุลามะเขาฟัตวาไว้และและหลักฐานอะไรล่ะที่อุลามะเขาอ้าง
ครับ
หลักฐานอะไรเราก็อยากรู้อยากเห็นหลักฐาน
หยิบ อืม
ว่ามันคืออะไร
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราก็ไม่รู้และเขาก็ไม่รู้ก็คือตามฟัตวาทั้งทั้งที่ไม่รู้หลักฐานน่ะเราจะไปกลายเป็นคนผู้ที่หลับหูหลับตาตามงั้นนะ
ครับ
เหมือนถ้าเอาอย่างอิหม่ามฮานาฟี อิหม่ามฮานาฟีแกบอกว่าลายาจูซุลิอะฮัดินอัยยะกูลบิกอลินาฮัตตายะละมะมินไอนะกุลนา ไม่อนุญาตให้ใครเอาคำของเราเนี่ยไปบอกต่ออิหม่ามฮานาฟีฟัตวาไว้อย่างนั้นว่าไว้อย่างนี้นะ ตราบใดที่เขาไม่รู้ว่าไอ้ที่เราพูดเนี่ยเราเอาหลักฐานมาจากไหน
ครับ
เพราะงั้นแกให้พิจารณาหลักฐานที่แกอ้าง
อืม
หลักฐานที่แกนำเสนอ ใช่ไหม
ครับ
งั้นอุลามะแต่ละคนเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งอะอิมมะ บรรดา อิหมัมทั้งสี่เนี่ย ต่างก็เรียกร้องผู้คนไปสู่หลักฐาน
ครับ
ให้พิจารณาหลักฐานหรืออย่างอิหม่ามมาลิกีแกก็บอกจงพิจารณานะ พิจารณาอะไรที่มันฟามา ฟามาวาฟิกุสซุนนะอะไรที่มัน
ไปสอดคล้องถูกต้อง
ถูกต้องสอดคล้องกับซุนนะฟะคูซูฮู
อืม ก็ยึดมันเอามา
ยึดเอาตรงนั้นที่ตรงไหนตรงที่มันตรงกับหลักฐานใช่ไหมฟะมายูคอลิฟูแต่ตรงไหนที่มันไม่ตรงกับหลักฐานวัดริบูรอยีอิลาอุรินทายขว้างมันทิ้งไป
ครับ ครับ อืม ครับ
ให้ขว้างมันทิ้งไปเพราะงั้น
ทิ้งไปเลย
บรรดาอาอิมมะห์เนี่ยเขาก็ให้พิจารณาหลักฐานที่เขานำเสนอ
อืม ไม่ใช่ยึดที่ตัวเขา
ไม่ใช่ยึดที่ตัวเขา
ครับ
ไม่ใช่ยึดคำฟัตวาของเขาเพราะเขาก็รู้สถานะของเขาเนี่ยเขาไม่ใช่
อืม
เจ้าของบัญญัติ
ครับ
ไม่สามารถที่จะออกบัญญัติศาสนาเองให้พิจารณาที่หลักฐานของเขาวันนี้เวลาเราไปเอาฟัตวาของใครต่อของใครมาอ้างนะรู้ไหมหลักฐานในฟัตวาเขาคืออะไร
อืม ครับ อืม
ที่ผมเองก็พยายามถามมาเนิ่นนานแล้วหลักฐานเขาคืออะไร
ครับ
ฮะ ก็ยังไม่ได้รับคำตอบสักทีว่ามันมันอะไรกัน
อืม
มันอึมครึมกันเหลือเกินมีก็ว่ามีไม่มีก็ว่าไม่มีเอ้า แล้วมันจะได้ ไอ้นั่นกันไป
ครับ